ท่านต่อศักดิ์จะเสี่ยงคุกไปไหมเพราะว่าถ้าขืนไปยกเลิกตอนนี้แล้วเกิดว่าอนาคตกพคตลตัดสินออกมาว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายเนี่ยเกิดถูกถูกกฎหมายขึ้นมาท่านต่อศักดิ์ก็ซวยที่ติดคุกดิ
ไม่ซวยเลย ก็มีอ่ามตินะของกฤษฎีกา พิงหลังอยู่แล้วกฤษฎีกาบอกคำสั่งนะไม่ชอบด้วยกฎหมายสรุปอย่างเงี้ยแล้วต่อศักดิ์ยังไม่ทำเผลอๆจะโดนฟ้องไปอีกนะ
อ๋อทำตามกฤษฎีกานี่ไม่ติดคุกเหรอฮะ
เอ้า ไม่ติดดิก็ทำตามแนะนำโดยชอบด้วยกฎหมายก็ปกตินะถ้าไม่มีไม่ได้หาเรื่องกฤษฎีกาไปผมยังว่าคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายเลยผมยังกล้าตัดสินใจเลย ถ้าคุณต้องการแก้ปัญหาคุณก็จัดการได้ถ้าต่อศักดิ์ออกคำสั่งมาปุ๊บคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ไม่ต้องทำงานต่อเลยจบถือว่าคำสั่งถูกยกเลิกไปแล้ว
กบคตลก็ไม่ต้องมีสำนวนนี้ก็จำหน่ายคดีไป
ต้องใช่ คนไม่เคยทำไม่เข้าใจหรอกแหมผมเนี่ยผ่านศึกมาเยอะ
งั้นเอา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 ให้กบคตลตัดสินเลยดีมากและไม่ต้องจำหน่ายคดีจะได้เป็นบรรทัดฐานไว้หน่อยว่าเวลาอนาคตเกิดมีปัญหาแบบนี้กบควินิจฉัยไว้อย่างนี้เป็นมาตรฐานแล้ว
เอ้า มันมันก็ได้ นะแต่ว่าถ้าอยากให้สงบไม่อยากให้ฟ้องร้องกันเนี่ยนะ ต่อศักดิ์ก็ใช้ภาวะผู้นำสิ ตัดสิน
นี่นี่ท่านเสรีพูดเหมือนรองโจ๊กหลายหลายประโยคมากเลยนะเช่นนายกไม่ทำนู่นทำนี่นายกต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้แอบปรึกษากันป่ะเนี่ยสองคนเนี่ย
บอกผมพูดเหมือนรองโจ๊กไอ้ความจริงรองโจ๊กมันพูดเหมือนผมมากกว่ามั้ง นะ ไม่คิดไม่ดีนะ นะผมพูดพูดพูดไปเนี่ย ไอ้โจ๊กมันฟังแล้วไม่ไปใช้หรือเปล่า นะผมไม่ได้เจอเขานี่นะ นะ
<laughs> ไม่ได้แอบมาปรึกษานะ
ไม่มีอ่า อ่า นะอย่างผมพูดรายการคุณพัชรานะเดี๋ยวโจ๊กมันก็ฟังละ
<laughs> อ่าแนะนำให้รองโจ๊กหน่อยสิเพิ่มเติมว่า อ่าอ่าโจ๊กต้องไปทำอย่างนี้อย่างนี้หน่อยนะฮะ <chuckles> แนะนำเพิ่มหน่อย
ไม่ต้องแล้วก็ตามเห็นก็เดินหน้าไปฟ้องคนนู้นคนนี้อะไรต่างๆอันนี้นะแต่ผมจะแนะนำก็เพียงว่า
ฮะฮะ
เนี่ยนะ ตอนนี้ปัญหามันยิ่งแตกแยกกันไปใหญ่นะไม่เคยมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงไหนที่มันจะแตกแยกเท่ากับช่วงนี้นะ เนี่ยมันสะท้อนถึงภาวะผู้นำ นะคนเป็นผู้นำ นะองค์กร นะถ้าเอาเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต่อศักดิ์นะ หรือว่าถ้าเลยขึ้นไปก็นายกเพราะนายกเป็น ผู้บัญชาการตำรวจทุกคนเนี่ยขาดภาวะผู้นำนะไม่สามารถจัดการองค์กรนะให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะแล้วก็ทำงานให้ประชาชนตามวัตถุประสงค์มุ่งหมายได้มีแต่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่จบปัญหาสักที นะเราถ้ากระทรวงทบวงอื่นมันทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยมันมัน มัน หมายถึงนายกจะบริหารงานได้ไหมจะต้องไปปกครองคนทั้งประเทศอีกเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย นะถ้านายกไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจเนี่ย โอ้ มันเป็นไงเท่ากับตัวเองอ่ะถูกด้อยค่านะ
Politicize บ้าการเมือง